ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลด ให้ปล่อย ให้วาง แล้วทำใจให้ว่างๆครับ ท่านสาธุชนทุกท่านครับ สมมุติว่าภายในร่างกายของเรานั้น ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอด ตับ ไต หัวใจ เป็นช่อง เป็นโพรง เหมือนลูกโป่งที่เราเป่าลมเข้าไป เป็นที่โล่งๆ ว่างๆ ภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ อยากให้ท่านสาธุชนทุกท่าน น้อมใจของเราอยู่ที่ศูนย์กลาง กายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่กลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา 2 นิ้วมือ หรือจำง่ายๆว่า อยู่บริเวณกลางท้องของเรา ให้ทำความรู้จักว่า อยู่กลางกาย อยู่กลางท้อง เหนือสะดือขึ้นมา 2 นิ้วมือครับ เพราะฐานที่เจ็ดนี้เป็นที่ตั้งของใจอย่างถาวรและสำคัญมาก นอกเหนือจากที่เกิด ที่ดับ ที่หลับ ที่ตื่นแล้ว ยังเป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเสด็จไปทางนี้ โดยมีจุดเริ่มต้น ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของท่าน ของเราก็ต้องฐานที่เจ็ดเช่นกัน ท่านเสด็จไปสู่อายตนะนิพพาน หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย ก็เพราะเริ่มต้นที่ฐานนี้ ซึ่งทำให้ท่านได้เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัว เมื่อใจของท่านหยุดนิ่งได้สนิทแล้ว ก็เข้าถึงดวงธรรมภายใน เข้าถึงกายในกาย เริ่มจากกายมนุษย์หยาบ ก็เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์หยาบ กายทิพย์ละเอียด กายรูปพรหมหยาบ กายรูปพรหมละเอียด กายอรูปพรหมหยาบ กายอรูปพรหมละเอียด กายธรรมโคตรภูหยาบ กายธรรมโคตรภูละเอียด กายธรรมพระโสดาบันหยาบ กายธรรมพระโสดาบันละเอียด กายธรรมพระสกิทาคามีหยาบ กายธรรมพระสกิทาคามีละเอียด กายธรรมพระอนาคามีหยาบ กายธรรมพระอนาคามีละเอียด กายธรรมพระอรหันต์หยาบ กายธรรมพระอรหันต์ละเอียด จนกระทั่งได้ตรัสรู้ด้วยกายธรรมอรหันตสัมมาพุทธเจ้า กายทั้งหมดนี้มีอยู่ในตัวของท่านของทุกๆคน ท่านเริ่มจากตรงนี้ด้วยวิธีหยุดนิ่งอย่างเดียว เมื่อใจละความผูกพันใดๆในโลกแล้ว ในภพในภูมิทั้งหลาย ในคน ในสัตว์ ในสิ่งของ สิ่งมีชีวิต หรือไม่มีชีวิต ท่านปลด ท่านปล่อย ท่านวางหมดแล้ว ใจก็ไม่ติดอะไร ไม่ผูกพันกับอะไร ก็จะนิ่ง นิ่งอยู่ภายในตรงศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด พอถูกส่วนก็จะเคลื่อนเข้าไปตกศูนย์ แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เกิดในกลางกายท่าน อย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น หรือโตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ ใส บริสุทธิ์ประดุจเพชร ลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย หรือใสกว่านั้น อย่างน้อยก็ใสเหมือนน้ำ หรือเหมือนกระจกส่องเงาหน้า นั่นก็คือจุดเริ่มต้น เมื่อได้เข้าถึงดวงธรรมดวงแรก จึงเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงธรรมปฐมมรรค คือหนทางเบื้องต้นของอริยมรรค ทางของพระอริยเจ้า สายกลางภายใน ซึ่งเป็นที่สงบสงัดจากบาปอกุศลธรรม เป็นทางแห่งความบริสุทธิ์ บางทีก็เรียกว่า วิสุทธิมรรค เป็นทางหลุดพ้น บางทีก็เรียกว่าวิมุตติมรรค แล้วก็เข้าถึงกายในกายตามลำดับครับ เมื่อทุกท่านได้รู้แล้ว เห็นแล้ว พ้นแล้ว จากกิเลสอาสวะที่เข้ามาบังคับบัญชา เป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็นำความรู้นี้มาถ่ายทอดให้แก่ทุกท่าน แก่มนุษย์ แก่เทวดาทั้งหลาย ได้รับทราบกันว่า ภายในตัวมีสิ่งนี้ ท่านบรรลุอย่างไร ท่านก็บอกอย่างนั้นว่ามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งอยู่ในตัว โดยเริ่มต้นจากการฝึกใจให้หยุดนิ่ง แต่ใจปกติไม่ค่อยจะหยุดนิ่ง เพราะไปติดในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ ท่านก็สอนให้เห็นความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านั้นไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่เป็นสาระแก่นสาร ไปผูกพัน ไปหมกมุ่น มัวเมาก็ไม่เกิดประโยชน์ แถมเกิดโทษ ทำให้เวียนว่ายตายเกิด ในภพทั้งสามบ่อยๆ เวียนวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏครับ การเกิดบ่อยๆ เป็นทุกข์ มีทั้งทุกข์ประจำและทุกข์ที่จรมา แปลว่ามีทุกข์ทุกวันที่อยู่กันไปอย่างนั้น จนกระทั่งเป็นความเคยชิน ทุกข์บางอย่างถ้ามากก็เห็นชัดเจน หรือบางอย่าง ก็ชาชินกันไป แต่ทั้งหมดพื้นฐานของชีวิตเป็นทุกข์เมื่อใจหมกมุ่นพัวพันกับสิ่งเหล่านั้น เพราะว่าทั้งหมดตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ท่านก็พร่ำสอนอย่างนี้ เพื่อให้คลายความผูกพัน ความยึดมั่นถือมั่นครับ เมื่อเข้าใจความจริงอย่างนี้ ผู้มีบุญ ผู้มีปัญญา เข้าใจก็จะคลายความผูกพัน คลายความยึดมั่นในคน สัตว์ สิ่งของ หรือในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ ที่เห็นด้วยตา เมื่อได้ยินด้วยหู ได้กลิ่นด้วยจมูก ได้ริมรสด้วยลิ้น สัมผัสด้วยกาย หรือคิดด้วยใจเหล่านั้น ให้คลายลง พอคลายไปไม่ผูกพัน ใจก็มาหยุดนิ่งตรงนี้ จะคลายคือต้องเห็นทุกข์ เห็นโทษจริงๆ แล้วเกิดความเบื่อหน่ายอย่างสุดขีด พอเบื่อหน่ายก็คลาย นิพพิทา วิราคะ วิมุตติ หลุดพ้น วิสุทธิ์ ใจบริสุทธิ์ สันติ นิ่ง หยุดในหยุดอย่างเดียว นิพพานก็ไปสู่อายตนะนิพพานได้ มีขั้นมีตอนอย่างนี้ เพราะฉะนั้น จึงเป็นตัวสำเร็จ เป็นภารกิจที่สำคัญที่เราจะต้องฝึกฝนกัน เหตุที่คนเราไม่ฝึกจิต แต่ที่เราไม่ฝึกฝนการหยุดนิ่ง เพราะเราไม่เห็นทุกข์โทษของชีวิต กับสิ่งที่เราไปผูกพันหมกมุ่น ไม่เห็นเพราะไม่ได้ศึกษา หรือศึกษาแล้วไม่ได้นำมาใคร่ครวญพิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการ คือพิจารณาอย่างจริงจัง เหมือนนักวิทยาศาสตร์มาค้นคว้าเพื่อให้แจ่มแจ้ง เพื่อให้เข้าใจ พอแจ่มแจ้งแล้ว เราก็จะเบื่อหน่ายอย่างสุดขีด เราขาดตรงนี้กัน เพราะมัวแต่ไปทำมาหากินกับสนุกสนานเพลิดเพลินในสิ่งที่ทำให้เพลิดเพลิน ที่ได้เห็นได้ยิน ดมกลิ่น ลิ้มรสสัมผัสอะไรต่างๆเหล่านั้น จนหมดเวลาของชีวิต เพราะเราไม่ได้ไปพิจารณาศึกษาอย่างแท้จริง เราขาดตรงนี้กัน แต่ถ้าเราได้พิจารณาแล้ว จะเกิดอาการเหมือนกันคือ เบื่อหน่ายในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ถ้าไม่พิจารณาก็ไม่เบื่อหน่าย หรือถ้าบุญเก่าตามมาเตือน เราก็จะเบื่อบ้าง อยากบ้าง เบื่อเบื่ออยากอยาก มันไม่คลายตัวจริงจากสิ่งเหล่านั้นครับ กลับไม่เห็นอานิสงส์หรือเป็นประโยชน์ของการฝึกใจหยุดนิ่ง พลอยเข้าใจผิดคิดว่าคนที่หยุดนิ่งคือคนที่เกียจค้าน ไม่สู้โลก ไม่สู้ชีวิต เอาเปรียบสังคมอะไรกันไปอย่างนั้น หรือเสียเวลาทำมาหากิน จึงมีคำว่า ไม่มีเวลาสำหรับการฝึกใจให้หยุดนิ่ง เพราะไม่เห็นประโยชน์ ไม่เห็นความสำคัญ และไม่เห็นทุกโทษภัยของชีวิต คำสอนของพระพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ ถ้าเราไปศึกษาดู จะเห็นว่าท่านชี้ให้เห็นโทษของชีวิต ในคน สัตว์ สิ่งของ การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ กระทั่งถึงกฎแห่งกรรมว่า การกระทำทั้งปวงนี้ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ล้วนแต่มีวิบากทั้งสิ้น ซึ่งทำให้วนเวียน เสียเวลาอยู่ในภพ และท่านชี้อานิสงส์ของการฝึกใจ ให้หยุดนิ่ง ตั้งแต่จะได้ความสุขที่แท้จริง เมื่อใจหยุดนิ่ง เป็นความสุขที่แตกต่าง จากที่เราเคยเจอ และจะหาได้จากเพียงประการเดียวคือหยุดนิ่ง หรือเรียกว่า หยุดนิ่งเป็นบรมสุขครับ เราไม่รู้จักบรมสุข เพราะเราไม่เคยหยุดนิ่ง ถ้าหยุดนิ่งเมื่อไหร่ ก็จะมีบรมสุข ได้เข้าถึงสุข สุขอื่นยิ่งกว่าหยุดนิ่งไม่มี ไม่มีก็แปลว่าไม่มี ให้หาจนตลอดชีวิตก็ไม่มี จากทรัพย์ก็ดี จากสิ่งของก็ดี จากเรื่องเพศ เรื่องยาเสพติด น้ำเมา ไม่มี หาไปก็ไม่เกิดประโยชน์ หมดเวลาของชีวิตไปเปล่าๆ แต่หยุดนิ่งประหยัดสุด ประโยชน์สูง ประการแรก จะได้เห็นความสุขอย่างแท้จริง ความสุขที่แท้จริงที่ได้นี้จะดึงดูดให้เราอยากอยู่กับความสุขตรงนี้นานๆ จนก้าวไปถึงความรู้ภายใน ให้เห็น เห็นไปตามลำดับ เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเรา ที่เรียกว่า เห็นไปตามความเป็นจริง บางครั้งเราก็ได้ยินว่า เห็นด้วยปัญญา ปกติเราจะรู้ด้วยปัญญา แต่นี่เห็นด้วยปัญญา แปลว่า เห็นแล้วจึงรู้ เห็นแจ้งแล้วจึงรู้ ที่เห็นแจ้งเพราะว่าใจหยุดนิ่งมันสว่าง พอสว่างเกิดขึ้นก็ทำให้เกิดการมองเห็น ดวงตาภายในก็เกิดการเห็น สว่างถึงไหนก็เห็นถึงนั้น เห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั้น สว่างจนกระทั่งเห็นว่ามีดวงธรรมอยู่ในตัว มีกายภายในอยู่ในตัว มีพระธรรมกายอยู่ในตัว พระธรรมกายคือ กายที่ประกอบไปด้วยธรรมล้วนๆ หรือหมวดหมู่แห่งธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ล้วนๆ รู้ด้วยว่าเป็นกายที่เป็นนิจจัง เป็นสุขขัง เป็นอัตตา เป็นตัวตนที่แท้จริง เพราะเป็นอิสระจากการบังคับบัญชาของกิเลสอาสวะ เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เข้าถึงแล้วอบอุ่นใจ ปลอดภัย มีความสุข มีความเข้าใจ รอบรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต มีธรรมะจักขุ มีญาณ ปัญญา วิชา แสงสว่างเกิดขึ้นพร้อมๆกันครับ เพราะฉะนั้น จึงแจ่มแจ้งในโลกทั้งหลาย ในชีวิตทั้งปวง เมื่อแจ่มแจ้งแล้ว ก็ไม่ผูกพันยึดมั่น ยึดถือในสิ่งใด จะมีแต่พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง และพระรัตนตรัยจะพาข้ามพ้นฝั่งวัฏฏะไปสู่ฝั่งนิพพานได้ สำหรับท่านสาธุชนทุกท่าน ที่ปฏิบัติใหม่ๆ หรือเพิ่งเริ่มใหม่ๆ ก็ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เพื่อเป็นจุดเชื่อมใจของเรากับศูนย์กลางกาย และท่านผู้รู้ภายใน การกำหนดคือนึกภาพทางใจว่าที่กลางท้องของเรามีดวงแก้วใสๆ เหมือนเพชรหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งที่ว่าขนาดใหญ่ กลมรอบตัว ไม่ได้เจียระไนเป็นเหลี่ยม กลมๆใสๆ นึกอย่างเบาๆ สบายๆ คล้ายๆเรานึกถึงภาพดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือดวงดาวในอากาศ คล้ายๆพระจันทร์วันเพ็ญ นึกถึงดวงใสๆ ให้คล้ายกับนึกถึงดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาวในอากาศอย่างนั้น นึกอย่างสบายๆ นึกได้แค่ไหน เราก็เอาแค่นั้นไปก่อนครับ และการประคองใจให้หยุดนิ่ง ไม่คิดเรื่องราวอื่นๆ ด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆ โดยไม่ใช้กำลังในการภาวนา เหมือนเสียงสวดมนต์ที่เราคุ้นเคยในใจ แต่ให้ดังออกมาจากกลางท้องของเรา ภาวนาว่า สัมมาอรหัง อย่างนี้เรื่อยไป จะได้กี่ครั้ง แต่ในทุกครั้งจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใส ควบคู่กันไปอย่างนี้ จนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดนิ่งเฉยๆ เพราะรู้สึกสบายกว่า ชอบมากกว่า เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ครับ ให้รักษาใจให้หยุดให้นิ่งให้ใส อย่างนี้เรื่อยไป แล้วถ้ามีปรากฏการณ์หรือมีภาพอะไรให้ดู เราก็ดูไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น มีความมืดให้ดู เราก็ดูความมืด ไปดูความมืดแปรเปลี่ยนไปเป็นสีม่วงบ้าง สีเทาบ้าง เราก็ดูไปเรื่อยๆ จนกระทั่งความสว่างเกิดขึ้นมาเหมือนฟ้าสางๆ เราก็ดูไป เหมือนดูทิวทัศน์ข้างนอกทางเราเหมือนนั่งรถดูริมถนน ดูไปเรื่อยๆอย่างสบาย โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น อย่างที่มันอยากจะเป็นไป ปล่อยนิ่งๆ หยุดกับนิ่งอย่างเดียว เรื่อยไปเลย ให้ทำอย่างนี้ แค่นี้เท่านั้น อย่าทำอะไรนอกเหนือจากนี้ เมื่อเห็นภาพดวงใสก็ดี องค์พระก็ดี กายภายในก็ดี อย่าตื่นเต้นจนเกินงาม เกินดี ให้ทำเฉยๆ แม้ไม่เห็นอะไรก็อย่าท้อใจ ให้นิ่งไปเรื่อย หยุดกับนิ่งจะทำให้เราเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นอย่ากลัวว่าเราทำไม่ได้ ไม่เห็นสิ่งที่มีอยู่ในตัว ถ้าเราทำถูกหลักวิชา และมีความเพียร ตามที่ได้แนะนำไปแล้ว จะต้องเข้าถึงกันทุกคนไม่มีเว้น แม้แต่เพียงผู้เดียว หรือท่านเดียว ต้องฝึกใจให้หยุดนิ่ง อย่างนี้มีสติสบายสม่ำเสมอ แล้วก็หมั่นสังเกตเมื่อออกจากสมาธิแล้ว อีกทั้งเราต้องมีความสมัครใจ มีฉันทะในการฝึกด้วยครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ ขอให้ท่านสาธุชนทุกท่านสมหวังดั่งใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัย ของทุกๆท่าน สวัสดีครับ